ถือเอาถือเอาค่ะ อันนี้ของนนท์นะคะ
เออนนท์อย่าถือดอกไม้
นนท์กับแอนนานะคะ โอเค มาคราวนี้
แอนนาได้สวยมากกว่า เราอยากได้ตัวนี้สีเหมือนแอนนา ยายได้สีทองมาอีกแล้ว
นนท์ไปไหน
มันจะเปลี่ยนสี
เอามานนท์มา
สีชมพู
เอาพ่ออันฟิลนั่งสวด
สีชมพู
นนท์เร็วๆลูก คำถวายดอก
แค่สีชมพูเอง
นนท์เร็วๆลูก
ของฉันสีทองสวยมาก มีสองสีไอ้หน้ามีหนึ่ง อย่ามาแลบลิ้นใส่
นนท์ นนท์ครับ
มันไม่สุภาพ
ขึ้นนั่งดีๆลูก
เห็นไหมเรามีสองสี ของแอนนาสีตรง
ขึ้นนั่งดีๆ
ของฉันมีตรงนี้ด้วยนะ
นี่ค่ะ
ของฉันมีป้ายด้วย เย้ของฉันมีป้าย
ไหนไปไหน
สีแดงของเธอเป็นสีฟ้า
อ้าว ทุกคนพนมมือ ทุกคนพนมมือ เอาพ่ออันฟิลพาสวด
อ่า
ทุกคนพูดตามค่ะ